ครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ งานที่เราสต็อก ปีนี้นะครับ จะเป็นครืนดักนกอีลุ้มนะครับ เป็นงานสีเขียวทั้งชุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดงาน ชุดนี้กันนะอันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับ เป็นตัวใหม่สุดเลยนะครับ ของที่ร้านผมนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับผม
Nah,
เป็นงานสี เขียว
ni tunggu tu ya.
จะเป็นงาน จะเป็นงานห่วงทองเหลือง2ชั้นนะครับสำหรับตัวใหม่นะครับผม นะเห็นชัดไหม นะตัวนี้นะครับหลักยาว7นิ้วนะครับผมเป็นงานหลักเหล็กนะครับ งานพันหลักแบบเกลียวนะครับ สีเขียวนะครับผม นะ N 70 ปอนด์นะครับ งานสีเขียวนะครับผม นะต่อด้วยสาย PE มีระบบล็อกนะครับ
Dari siapa?
นะครับผม ชุดนี้เป็นงานชุด31หลักนะครับ แบบเดี่ยวนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากได้แบบผีเสื้อก็มีนะครับผมที่ร้านนะสำหรับงานชุด31หลักชุดนี้นะราคา650 บาทนะครับ2ชุด 1,200 นะเก็บเงินปลายทางนะครับโปรโมชั่นนะครับผมนะงานห่วง ตัว S 2ชั้นนะครับผมตอนนี้ นะไม่มีหลุดแน่นอนนะครับผม แล้วก็ตัวสายที่เราต่อ N จะเป็นงานต่อด้วยสาย PE มันเหนียวนะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ประมาณ30กิโลนะครับผม ใครที่อยากได้ติดต่อมาได้เลยนะครับ ของมีพร้อมส่งนะ ตัวนี้จะเป็นงานพร้อมลังเก็บเลยนะ เราจะให้พร้อมลังเก็บเลยนะครับ อันนี้งานที่เสร็จแล้วนะครับผม ของมีพร้อมส่งแล้วนะครับ ใครที่จะซื้อจอง ใครที่อยากซื้อมาเก็บก่อนนะครับผม นะเพราะว่าถ้าเข้าฤดู ต้องใช้เยอะนะกลัวว่า บางทีก็ทำ ไม่ค่อยทันนะ แต่ส่วนใหญ่จะทันนะครับผม ใครที่อยากได้ติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ให้นะหรือว่าติดต่อมา 0656367374 นะครับหรืออีกเบอร์หนึ่ง0987030421 นะครับผมติดต่อมาได้ทั้ง2เบอร์เลยนะครับผมใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลากันตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ